สบายดีเบิดสุกคน
สบายดี
โอ้ยมือนี่ปลาคอนมาได้อพี่น้องเอ้ย
สบายดี
ลกปลาคอนเหรอ
มือมือนี่ปลาคอนมากับปุเปร
มาลูก
สบายดีป่าเลย
นี่นะ
เออสบายดีป่ะลุง
ลูกข่าวลูก
แต่ว่าปลาคอนมาสามคนมือนี้
วันนี้มาสามคน
ไม่ใช่สามคนเหมือนไปอยู่เจแดงผมว่า
ไม่ใช่คนหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่คนหนึ่งนะ
เอาพักอันนี้
เอามา
เอ้า
มาเนี่ย
เจ้าบอกคือไปลี่อยู่ผู้เดียวลูกมานะแม่
เอาผักเติมมา
ปลาต้อนลิ้นน้ำหมูคือแลนอยู่ลูกปลาต้อนกินผัดคือลี่
มามามา มาหลังมากระเป๋าเผาไว้เถอะ
พักมาแม่ประคอนผักเชิมค่ะ
บ่แม่น ไปเบิดเลยนี้
น่ะอันนั้น
อ๋อน้องแพนน้องนุ่น
เมื่อจะชื่อมา
เบิดเลยนี้
สบายดี
ดีเนาะ
สบายดี
โอ้ยแพ้ผลีอีกข้างหลัง อันนี้แม่แล
กินนะแม่ลูกผันยิ้ม
มาเลยแม่มากินลูกมา
แม่ใหญ่น้องจอย
นี่ก็บ่ได้งอได้ยิ้ม สบายดีพี่น้อง
แล้วน้องจอยคืองามแต่มือนี่
ว่าเพิ่นจะงามกว่าหมู่
เป็นพิเศษพี่น้อง
บ่ยอมกินละไอ้หมอมื้อนี้ บ่มือนี่ปะปะอันน่ะ
อันนี้สาวลาวพี่น้องหัวหยองหยอง
อันนั้นมือนี่นะนะพ่อกับปลาค่อยเขาคั่วเฮาก็เลยขอตัวไป
สาวลาวหัวหยองหยอง
ไปสวยไปสวย
ไม่เป็นไร ถึงหัวย้อนก็น่าสวย
โอ้ย
โอ้ยเอกเขาสิได้กินนี่เนี่ยเขากิน
น้องวิเฮาพอนอน <coughs> นอนผ่าบังโม
อ้าวบ่ได้อันเด้อ
น้อยเด้อ แล้วแล้วก็ได้เนี่ย
น้องวิ
กินมือเดียวนี่บ่
สบายดี
กินมือเหลืองหมูแซ่บ
สบายดีป่าลุง
แก้มเป็นอิหยังลูกนี่เออแก้มเป็นอิหยังนี่อื
มาเด้อมาเด้อนะเอก
ม มาแม่ลูก
เอาไปเอาครับขากล้องมาให้แน่
มาได้อีกโมง
นั่งขากล้องให้ป้าคอน
วางไว้
โอ้ย
วางไว้ก็ได้ลูก
แสบแสบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ปลาคอนมากินข้าวปุ้นบุญสามนำ
แม่มีผู้อยากญาติของเฮา
ย่ายัง
อืม
อืม ขาคือบอกกินลูก
อันนี้ใส่ว่าสิหั่น
ล้อมวงกันพี่น้องเอ้ย
คือบ่หั่น
หันยัง
หั่นผักหอมโปะเขา
เอา
อันนี้น้ำจิ้ม
ไป
แซ่บๆพี่น้อง
เออ
ไป
กิน กินยำก็ไหม อันนี้ก็เออคอนได้นี่
อืม
ปลาคอนน้ำแซ่บแซ่บ
อืม
มาเด้อ
กินกับมัน
จ้า
กินชั่วๆเดี๋ยวเรานะเอ๋เราก็อยากกินได้เราอ่ะ
โอเค โอเค จ้าจ้า
อืม
ตกลง
แซ่บแซ่บพี่น้องมันเด้อกินยำสลัดละคอน
แม่น กินยำกินยำหมูกินกับปุ้นเฮากินยำเดือนสามกินยำกับปุ้นกูได้กับปุ้นใส่น้ำเนาะ
เออพูดแซ่บบ่แซ่บ
อืม
จ้า
กินพักก่อนพี่น้องมัน กินผักก่อนพี่น้อง
เอาถ้วยให้เล็กน้อยแน่ถ้วยน้ำจิ้มเขาน่ะ
พอแล้ว พอแล้ว
อ๋อเขาเป็นคนกินเขากินย
โอ้ยเนาะยังละ
เออ
โอ้
เป๊ะ
เป็นบัดข้างยังสู้อันนั้นทานยังเขา
นี่เด้มือนั่น
มันใช้พูน้อยๆเนาะ
เออเจ้าอยากกินบังโม่
อยากยังคะ
กินยังลูก
แม่เพียงขา
แม่จึงค่ะ
มึงอวงเด้อเต็งขามึง
น้ำออกมาแต่เรา
ปูเป้ปูเป้ตัดผมเองบ่ปูเป้
แม่น
โอ้ย
เฮ็ดเอ่อเฮ็ดห้อยปัวกัดนะผา
รับออกเลย ห่วยส่งใหม่บ่
ยายอ้วนมาอีกตักให้
คือกันกับอีบี
มาอีกมาอีก
อีบีกับทรงเดียวกัน
มื้อนี้อีบีบ่มาได้มื้อนี้
มึงคอยตักให้บี้ไปใช่ปะ
จัก
บีถามบีบีไปตัดผมให้มึงนาง
อืม
ตัดเอง
แซ่บได้อพี่น้องเอ้ยปลาคอนยำ
เอาตัดเอง
แซ่บบ่มันนั่นน่ะน้ำมันเข้มข้นเกินเนาะ
อืม ถ้าละหมักแบบนั้นนะ
บ่
บอกแล้วไปอย่างนี้
กูบ่าวให้ลูก
เราไอบี
หัว
โย
ว้าย
ว่าแท้
คือสั่งว่าฮัลโหล
เป็นตะหนาใช่ไหมมีผู้บ่าวเลย
คือผู้บ่าวเลย
ปิดแล้วเนี่ย
กินน้อยเดียว
หมอปฏิกินจะคำ
อืมเอ้าหมูบ่ได้กินบ่ค้ำหมูว่าทั้งหมดอะไร
น้องน้อยนะลูกไปกิน
แซ่บพี่น้องเอาปลาคอนมากินยำข้าวปุ้นน้ำกิน
แล้วแต่หลังกลาง
มากินพัน
กินอิหยังก็พันข้าวปุ้นน้ำแล้วกันปลาคอนก็ยำยำ
เป็ดนะคะ
ยำสลัด
ยำไทยรัฐให้กินน้ำ
กินผักกินหญ้าเนาะ
มื้อนี้เป็นบุญเดือนสามเนาะ
แฮปปุย
เอากินดีๆเป้มันอยากไปอยู่
อะไรเด้อใช่เปะ
บอกนะเปิดของน้อง
ไกล
ว่าเขายัง
อืม
ปลาคอนน่าจะไปเหล่นบนหัวเขายัง
แต่มื้อนี้เขาว่ามีรถแห่น้ำพองก็ยังบ่มี
มีปะ
บ่มีใช่ไหม
อืม
อืม
ในบ้านน้ำหมกบ้านน้ำเห็นนั่นน่ะ
ก็บ่ให้แห่ซับ
ๆมันบ่หายสุดขึ้น
อืม
เขาว่าเห็นยังทำนะ
คือว่าว่ามีรถแห่ว่าใส่
อืม
คนแหน
ย่านโควิดนั่นแหละเนาะ
บ้านน้ำหมก
เอออย่างโควิดแล้วหัวขยองแห่งห้ากะยาเป็นหมันแดงอยู่
แม่นอยู่
น้อยปังหมดเลยเนาะ
อืมบ้านทางยังว่าบ่มีเลยเนาะ
บ่ไม่ได้บอกนะ
เอ้า อืมเดี๋ยวนั้นโซฟาคนสิแห่ก็สิบ่ได้บ่มื้ออื่นกันน่ะ
กับโบเน่เจ้าอย่างเขาเอาแต่บ้านเขาคือบูฮูอีกเรื่องตัวนั้นค่ะ
อืม คือสิลาย
ได้ก็ใส่แมสเอ้า
อืม
ใส่แม็กอ้าวเป็นยังแล้ว
บางทีศรัทธาเขาบกกวางเลยกับโบหลายเอาขึ้นแต่บ้านเขาเอาแต่เจ้าภาพยอดเจ้าภาพได้ปะ
เพราะว่ามันมันอยากไปพวกมันได้เมื่อมันยากไปไปพวกได้เขาก็ให้
อืม
อืมเขาเจ้าเปิดแล้วก็คนก็สิได้ที่เนี่ยว่าย่อโซฟาได้เนาะ
อืม
ไปบ้านอาจารย์เหมือนเป็นบุญเดือนสามอะงานเบิดมือ
อืม
ติบเขา
แต่มันก็ย่านอยู่ เพราะว่าถ้าสมมติว่า
บอกนะแม่ลูก
เขาเจ้าไปตึงเฮไปตะมวนวันอาจารย์น่ะ
อยู่ใส่แหละ
แม่น
น้องร่วมดิ
น้องรวม
ไปร่วม
คนเด้
อืม
หลายแต่แท้
นานบ่อะ
อืมตะมวนลีล้อ
เมื่อวานนี่นะ
เมื่อไหร่เมื่อวานนี่
อืม
เอามายังเอาตั้งเนี่ยนะ
โอ้ยลอยกับบ่ไปถ่ายเนาะกูมีจักอะ
อ๋อ
ไปกระสู้ไหล
จะไปยังก็แบบปักเซ่นะ
ไปจอบมาเถ่าก็เลยได้โอกาสไปเที่ยวคอนมาเพลง
อืม
เจาะลุงติ่งนะ
อืม
อืม
ลุงยังลุงบุญ
บุญอืม
แต่เป็นผอของป่าบ่มันเป็นอาไอ
น้องชาย น้องชาย
อืม
เป็นไงบ้าง
อืมจะบ้า
เราบ่สบายบ่
เพิ่นบ่สำบาย
อืม
บ่สำบายอย่าลงไปจอบ
อื
ไปจอบนี่ได้โอกาสพากันไปเที่ยวกันเนี่ย
ม อืม
ไปเที่ยวคอนมาเพลงมือหนึ่ง
ผู้ชื่อบุญนั่นแรงยังอยู่ผู้ชื่อบุญ
ตายบางใดตายบางเดือนสิบเอ็ด
ผู้หอมเด้
หอมตายแล้ว
อยู่บ้านมาของชามที่
อืมแล้วตาย
มาอยู่บ้านของชามบ่อันอันไปอยู่ปักเซ่แล้วมาอยู่บ้านของชามบ่
อันแล้วมาบ้านของพระแล้วเราเมื่อบัดนี้กลับเมื่ออีกป่านะ
อืม
กลับเมื่อแล้วเราก็เลยไปตายอยู่พุ่นตายอยู่บ้านแม่
เออ
หอม
อันยังตายจริงก็ไปบุญนะ
แม่นยังกับลุงหองเด้ลุงหงเด้
เออ
ลุงหงกับยัง
อยู่ประเทศเบิดบ่เลย
อยู่ปากเซ่เบิด
ไปบังโม่แล้วเออ
อืม
แล้วก็อยู่ปากเซ่ไปเที่ยวงามงามคอนมาเพ่ง
อืมคนหายอยู่
อืม
หากคนบ่มีมันโลกโควิดอยู่
อืม
นี่เราจะมาแล้วลง
ไปเที่ยว
คนร้ายป่ะ
ไปคอนมาเพ่งไปมือหนึ่ง
อืม
จะไปน่ะเจ้าเห็นยังไง
มือสองนั่นไปตาดเรื่องตาดพาน
อืม
ตัน
ไปเที่ยว
ตันนิพาน
อืม
มันก็บอกคือขึ้นคือเก่าแล้วเนาะ
เธอคุณต้องกินหรือไม่กับคุณ
อืม
ทำปอง
ขอเขาปิดเลย
อืม
เข้าไปมีแต่คนอันนี้จ้ะเป็นภาษาอังกฤษ
นั่น
มาเร็วเฮียนบ่เก่งรู้จักภาษาเขาซ้ำ
ภายแรกมันมีกระเหลี่ยงก็ยาว
เป็นมาได้ก่อน
มีแต่คนเว้าภาษาอังกฤษซะบ่
อืม
อืม
เขาบอกกันยังปุ๊บเป้
อันนี้ก็ยังไม่หายนั่งอยู่
นี่แต่คนเราภาษาอังกฤษนะ
เขาบอก hello อยู่ลูก hello hello เขาว่าเขาบอกอยู่
นี่เลยนะ
โอ้จักดอก โดดแต่เฮียนแม่นบ่
บ่ได้เฮียนหมู่สองเดือน
ก็คือกับไปเผาแม่
ไปเผาไปค้อนนะ
อืม
คันมันอยู่มันก็จะที่อยู่กับไผมันบ่มีเนาะเอ้ย
มีผู้อยู่นำ
อืมเป็นในขาโรงเฮียนได้นะ
บอกว่าไปก็บ่เคยอยู่
จน จนเขียนบ่ได้จะทำได้เด้อตัวคอยังกลับหลัง
ยายอยากกิน
อยู่น้องวิเด้อ
อืมไปหึง
ไปเอามีดไปลูก เอามีดกับกระซ้ามา
อันนี้น้องวิกินอะไรเนี่ยน่ะ
เอามีดกับกระซ้ามาไป
วิเอาแบบไหนลูก
เดี๋ยวเอามีดไหมลูก
นี่ก็ประทานมาได้อลูกเด้อ
เอาพวกจ้า
เอามีดกับกระซ้ามาเลยสิแสะ
เอาบอก
ไปมีดเอามีดกับกระซ้ามาไปลูก
ไปเอาอยู่ครัวเด้อลูก
เอาบ่วงซักค่ะ
โอ้ยบุกอันนี้เนาะ
มันเด่นนะพระตุมีกันนะ
เจียวหวบวงแตกมาฮะ
น้ำคำปีนะ
มันเป็นยังไงของเบิกตักอะ
ว้าโห
โกนลงสู่โอนลดแล้วดอกเนี้ย
เมื่อน้องวิกินนะอืมหมักโม่อันป้าเมาแจกพี่น้องเอ้ยนี่นะ
กินยำสลัดผัดเจ็บป่าพี่น้องเอ้ยบ่กินหมากโม่ผัดโบเจ็บป่า
ป้าเมาแจกหมักโม่เนื่องในโอกาสวันเกิดพี่ละไม้
แฟนคลับเรา
อืม
แฟนคลับเรา
ซุกบ่ซุกบ่
อืม
FC เราเนาะเฮาก็เลยได้ไปห่วมโมทนานำเฮาก็ไปหมัดพักหมัดหมักถั่วนำเฮาก็ไปแจกหมักโม่นำไปกินหมักโม่นำแล้วก็ไปแจกน้ำกินน้ำนำพี่น้องเอ้ย
อยู่บ่
แถมเดี๋ยวมานะแถมเดี๋ยวมากินเพื่อนอีก
แม่นเพิ่นแจก
มันจะได้กำไร
หมักโม่เฮือนเฮือนละหน่วยเพิ่นแจกหมักโม่เฮือนละหน่วยพักกันหมัดหนึ่งหมักถั่วหมัดหนึ่งผักหอมหมัดหนึ่ง
เฮาบ่ต้องย่างมาแจกเพราะว่าเฮาไปเอาโลดแม่นบ่
บ่เพิ่นไก่คนไปเอาให้เลยเป็นบ่
เอาเฮาก็ไปเฮ็ดซอยเพิ่นไปหมัดนั่นหมัดนี่ซอยเพิ่นและหมัดพักกันเด้
ใช้มีด
แล้วก็แจกซอยเพิ่น
บ่นางเป้กำลังไปเอา
มีดมีบ่ลูก
หมักโม่
มีมี
มาม่าหมักโม่นะ
ยังบ่ได้เก็บ
ลาวบ่เลย
อืม
ได้แต่ขี้กลัว
น้องจ้อยจะผ่าไปน้อง
พาบักโม่สู่เด็กน้อยกันก่อนหนึ่งสอง
น้ำผ่ากระตุก
น้ำนี้
สามชุกรุ่นบ่ชุกรุ่นอีกว่าพุ่นน่ะ
อืม
น้ำดื่ม
จริงๆก็เป็นเจ็บ
จนเห็นพี่น้องเอ้ยแดงใจหาย
ยายเปะแล้วกินยังบ่แพ้อยากกินบักโม
อย่าไปกินบักโม่เลย
กินยำยังมาแล้วงูอยู่
อยากกินบักโมมาทั้งสี่เสี่ยวคนว่า
อืม อืม
เด็กน้อยเขามากนะ
ป้าสุเจ้าบักโม่คือเป็นหุบกับหัวใจ
ว่าจังซ่า ขึ้นกับผูผา
ตัวกำลังมีความหัก
ผูผามันต้องมีความหัก
เหรอ
อืม
อืม
ซุปดีเนาะ
ผู้บะผู้ผ่าใจโกนมักโมกเลยใจโกน
โอ้
เอา
ย
น่าเป็นน้ำผู้ผ่า
แห้งมักโมมันสุกแห้งเลยเฮ้ย
มันจนเป็นหมูเนาะ
ห้ามบ่ได้ผ่าอย่างสั้นผ่าเป็นเพียงพอดีตาขนาด
ตัวนี้นะเอื้อผ้าอยู่นี่
ละลายเพียง
พระเจ้าว่า
กินหลายคนลูก
เอาหมักโม่ให้กันหัวใจเพียงได้นะ
อืม
ใครว่าเออ
นางเริ่มบุเป้
ตัดไปข้างหนึ่งเหตุแห่งมันคือ
เอาบวกมากินนะปูเป้
สองเสี่ยวไหมอะ ปิดหนามาดูสองเสี่ยว
บวกจะได้ลูก
เอาใหม่คนน้อยแน่มักโม
เสี่ยววีกับเสี่ยวผู้ปิดหนามาดู
คนน้อยกินแน่นอนมักโมนี่
ใช่แหละ
น่ะนี่ที่แถวนี่แหละ
สบายดี สบายดี
พี่อยู่ตั้งพี่ในแก้มนางวีแตก แดงแดง
มันบ่ปากเนาะ
สบายดีป่า
เราฮ้อนบ่ปาก
อื
มันชื่อใดๆ
แม่
ม
บ่วงมัน
ไอ้ละ
ป่วงไผ่อะ
เอาอีหลากินกิน
เอ้า
นี่ไงปูน้อยๆนะ
เด้ได้แล้ว
มาพี่ปูน้อยๆมานั่งกินน้ำเอ้ยพี่เอ้ยวีเอ้ยปูเป้พี่
เดี๋ยวพี่เป้
บ่ไปใกล้ดอก
บัด บัดตอนเล่นน้ำกันพันเล่นอยู่นะ
กินได้ไหมเป้
ต้องกินหมดเลยจ้ะ
มันเป็นยังลูก
อืม
ฮะในมันป้ากินได้คำหนึ่งเราไปเล่นก่อนแล้วมากินอีกบ่ลูกป้าเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นที่อิ่มบอก
หวานวะ หวานติหวานติเป้
เดี๋ยวสิซีมให้เบิ่ง
อืม
แบบว่าน้ำยำสลัดกับหมักโม่เขากัน
บ่
เห็ดไปถั่วที่ แซ่บอยู่พี่น้องอยากเห็นหน้าผู้ชายเด้สิไปจองเป็นลูกไผ่เอา
จอเป็นลูกไฟ
จานขีดพี่น้องเอ้ยใช่ค่ะมักโม่เลย
เรา
จานขีด
เรา
เรายัง
เราพัน
ก็ยังบ่
บ่มี
เอาเมีย
เรายังบ่ทันแต่งงานเด้อจานขีดนะ
ได้เมีย
บ่ได้จ้ำลูกเราล่ะ
เราขอดแล้ว
ฮะ
หืม
ยังบ่ได้เมีย
ขีดบ้านเฮา
อืมโอ้นี่บ่
อืม
จานขีดอินจานขีดยอดระบวด
คิดไม่ไรอะเด้
ตานตานผิดเจียง
จานเราเป็นจานระบวดจนเป็นจานเราชิก
อืม
กันเจียงน่ะเป็นจั่วบ่
อืมอืมอันนี้เราเป็นยา
สูงๆ
อืม
คู่แล้ว
ไปปรากฏนะบ่โอ้
อืม
นั่นคนนั่นบ่
อืม
เราบวชจนเราเป็นยาคู่เราเลยได้เป็นจาน
เราเป็นพ่อค้าขายหมักโม
เอามาแม่กินนะลูก
และ FC เพิ่นก็เลย
จ้า ขีด
เมา
ซื้อหมักโมแจกวันเกิดเพิ่น
ให้กิน
ถูกนำไปจำมามัน
เออมันวุ่นวายแต่นำคลองมาเป็นเรื่องเลยกู
ตะก่อนก็
ไปหาเขาไป
นางนุ่นไปเห็นยังว่าอืม
ห่อนะแม่ลูก
ป้าคอน
หน้าตาจันดา
ป้าคอนเจริญอาหารพี่น้อง
เจริญอาหารเริ่ม
ว่าไผนั่งนู่น
เป็นป้านี่บ่อันนั้น
เบิดอะนะ
เริ่มสิเจริญอาหารเลยได้
เอากินน้ำกันเกี่ยว
เออ
พี่น้อง
เบิดยำถ้วยหนึ่งแล้วพี่น้อง
ถ้วยกันมันถ้วยใหญ่
ป้าคอนเบิดยำถ้วยหนึ่งแล้วพี่น้อง
ว่าถ้วยหนึ่งแล้ว
ป้าป้ากรกำลังก้าวมาสู่ข้าวปุ้นเด้อ
อืม
ก้าวใส่กระปุ่นต่อเด้อ
เอามังโมไปทางป้าคอนหน่อยติ
อย่าพาให้กินข้าวปุ้นก่อน
เอานำตัวนี้ต่ออีกพี่น้อง
ย่านน้องจอยกินมังโมเบิดนี่แหละน้องจอยนั่งเผามังโมย่านน้องจอยกินเบิด
กินแบบบ่ปากผู้
อืม
เนี่ยเบิ่งแหน่ตังนี่กะ
โอ้น้องวีกะ
ผู้
ปูเป้
น้อง
กิน
กะบ่
จ้อยหามกินลายเด้อโม
แบบ
กินลายเป็นไข่
บ๊อบจะมาสิเหี่ยวสิบอดปูเป้กินไรเหี่ยวสิบอดเด้อปูเป้บ่เป็นน้องจอย
นี่เราไปเล่นแค่เยอะนะ
ไปเหี่ยวเหี่ยมักสไลเดอร์วะ
โอ้พี่น้องเอ้ยส้มมาพระควรพี่น้องเอ้ยเอาสิจบคลิปแล้วได้บัดนี้เบิ่งปลาคอนกินคำงามๆพี่น้อง <laughs> ปลาคอนจะบ่กล้าเอาเข้าปากแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
คำหนึ่งมันขึ้นใหญ่แท้แล้วสิกาวขาว
จ้องเพิ่นพี่น้องฮะ
มาเสียคำน้อยมันใหญ่โพดโอ้ยตาใหญ่กว่าถวยเขาจะ
อ้าว แซ่บๆพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี้เฮาก็สิจบแล้วได้พี่น้องบ๊ายบายเด้อเบิดทุกคนอยู่ดีไม่แห้งเนาะสองสาวเนาะมีแต่หม้อยเนาะบ่ได้ยินเลยเนาะ
เยี่ยมสนุก
สนุนกับสาวแพนบ๊ายบาย
ทำเปรี้ยวกับเมียไปหม้อเอง
เอาน้องวีก็อยากบ๊ายบายนะบ่อะ
ให้มันเปื้อนเด้อลูกจะหน่อยปักไม่เท้าค้อนพาไปเที่ยว
อื มบ๊ายบายเบิดทุกคน
บอกร้าน.